ว่าอุ๋งอิงคือศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม เป็นลูกบุญธรรม อ่า เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้น อันนี้เราต้องเรายอมรับ เพราะฉะนั้นอ่าลำเพลินโชว์นี่ยังไม่มีใครมาขึ้นมาพูด ไม่ได้มีใครขึ้นมาพูดไม่ผู้บริหาร หรือใครไม่ได้ขึ้นมาประกาศว่าคนนั้นคนนี้คนนู้น เออเออใครก็ตามเออเป็นคนชูวงสาวน้อยเป็นคนนำวงสาวเออไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าขึ้นออกมาเป็นประเด็นนะ อย่าขึ้นออกมาพูดเอามารวมกัน ตอนนี้ในช่องแม่รันเนี่ย เป็นช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่งพ่อลูกคู่บุญคู่บารมี โอเคนะ คุยเรื่องการเมืองได้นิดๆหน่อยๆไม่เกี่ยวกับวง ไม่เกี่ยวกับเอ่อไม่เกี่ยวกับคณะอื่นๆอ่ะสวัสดีครับพี่รันสวัสดีจ้าหนูฟาเลียม กดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะลูกฟาเลียม ขอบคุณมากจ้ะผู้กองหน้าห้านเก้าพิทักษ์คุยเรื่องคุยไปพอครับ ไม่แซะแล้วครับ ยังไงก็วงบอสครับ อืม ถูกต้อง ผมไล่ ผมเออผมไล่แกหมดแล้วครับคนงานพม่าคนงานรับจ้างกรีดยางอ๋อผมไล่ออกแกหมด ผมไล่ออกหมดแล้วละครับ เอาคนคนไทยนี่แหละ อืม คือเดี๋ยวนี้นะ การฆาตกรรมโอ้โหฆ่ากันโอ้โหก็เพราะต่างชาติทั้งนั้นเลย จริง ๆ คือเข้ามาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ยังไม่เคารพสิทธิ์อะพี่รันว่าเพราะฉะนั้นน่ะ ต่อไปบ้านเมืองของเมืองไทยจะอยู่ลำบากจะอยู่ยาก ยิ่งอยู่ยิ่งให้ท้ายให้อะไรพวกพวกนี้นะมันจะก็จะมันก็จะเหิมเกริม อืมนะคนดีมีเยอะนะแต่เออแต่เออต่างด้าวเออต่างเออคนงานต่างด้าวคนดีมีเยอะ คนดีมีเยอะ คนดีก็คนดีเยอะ แต่เราพูดถึงคนที่ไม่ดี บางทีพวกนี้พี่รันว่าถ้าโดนโดนจับส่งกลับประเทศของตัวเองอ่ะคุณจะรู้สึกอ่าคุณจะหนาวแล้วคุณจะกลับเข้าเข้ามาประเทศไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นหยุดหยุดสไตล์หยุดเรียกร้องสิทธิ์นะขนาดแม่รันแต่งงานกับคนคนเนี้ยแต่งงานคนญี่ปุ่นแม่รันยังไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้เลย เพราะเขาเขาก็ดูแลอย่างดี อืมวงสองเขาก็บอสน้อยเห็น เอฟ ซี เขาเรียกกันแต่เขาเรียกคนไหนไม่รู้ไม่รู้ วงสองเขาอะไรนะ โอ้ย ขอบคุณกับน้องทองอิน อืม ขอบคุณกับน้องเอ็ดดี้อ่ะน้องเอ็ดดี้สวัสดีจ้ะขอบคุณกับน้องเอ็ดดี้เออใช่ใช่พี่รันจำเออจำโปรไฟล์นี้ได้ น้องเอ็ดดี้อ่ะน้องเอ็ดดี้ขอบคุณมากนะคะ อืม น้องไก่ที่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยว โอ้ เอาเหอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแอดมั่งมี ขอบคุณเขาพระเอกบางบอน คือใครใครใครได้ออกเทปใครได้ออกเพลงออกเทป หรือใครจะได้ขึ้น ขอบคุณกับน้องเอ็ดดี้ ขอบคุณมากค่ะ คือเราจะ เออ ก็คือถือว่า เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะ แต่ที่แน่ ๆ แต่ที่แน่ๆคือช่องแม่รันเนี่ยมันเป็นช่องของอุ๋งอิงมันเป็นช่องพ่อลูกคู่บุญคู่คู่บารมีนะเพราะฉะนั้นก็จะคุยเรื่องพ่อโจคุยเรื่องน้องอิงก็จะคุยเรื่องอื่นปรับปลายปรับปลายให้มันเป็นให้เป็นให้มันให้มัน ให้มันเป็นกระแสแค่นั้นเอง น้องกรชัยสร้างบ้านน้องกรชัยสร้างบ้านเจวันหนึ่งช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ช่วยรับเหมาก่อสร้างเออเป็นคนรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่ ชลบุรีพนัสนิคมชลบุรีบ้านบึงนะคะใคร จะสร้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เออสร้างออฟฟิศสร้างอะไรก็ไปติดต่อน้องกรชัยน้องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน หนึ่ง Official ได้เลยนะจ๊ะเขมรประท้วงที่เกาหลีเขายกเลิกพาสปอร์ตหมดทุกคนแล้วส่งกลับหมดอ่ะมันต้องแบบนั้น มันต้องทำแบบนั้นจ้ะ นะ มันต้องทำแบบนั้นน้องน้องสมเกียรติ กฎหมายของบ้านเรามันก็มีถ้าใครถ้าคุณขึ้นประท้วงแล้วคุณไม่คุณยังมาเรียกร้องสิทธิ์เนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์แล้วคุณทำให้ให้เอ่อให้ เออให้คนจ้างคนเออเออเจ้าของเออ บริเออบริษัทบริษัทเอ่อที่ทำงานน่ะเสียหายอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ส่งกลับคนที่มาประท้วงเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้กฎหมายอ่ะเขาก็มาประท้วง คนไทยอย่าใจดีนะพี่รันว่าอย่าใจดีแล้วคนไทยใจดีถึงโอบอ้อมโอบอูบอุ้มคุณไว้อะรับคุณไว้เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยสไตล์ขึ้นมาคุณไม่มีที่ยืนคุณไม่มีที่อยู่นะไม่ว่าเป็นโรงงานต่างด้าวต่างชาติเออเออ รัฐบาลก็ช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้เอาแบบนี้ก็แล้วกันรัฐก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้นะ อืม ถ้าคนไทยเกิดสไตล์ขึ้นมาเกิดประท้วงขึ้นมา ไม่รับต่างชาติไม่รับเออไม่รับคนงานต่างด้าว รับคนเอาให้คนไทยบริอ่านว่าเอาให้คนคนคนในประเทศไทยพื้นแผ่นแผ่นดินไทยมีงานทำให้มีงานทำซะก่อนอืม ไม่ต้องกลัวว่าคนไทยเขาขี้เกียจถ้ามันขี้เกียจนะเดี๋ยวต่อไปถ้ามีมันก็ต้องมาทำ เออถ้าถ้าไม่มีคนงานต่างด้าวไม่มีคนงานต่างชาติอะ ไม่มีเอ่อคนงานต่างด้าวทำในประเทศไทยนะเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเอ่อคนคนไทยนี่แหละเข้าไปทำอืม Morning ค่ะ น้องละอองเทียน น้องคณิต ขอบคุณกับน้องแอดมั่งมี ป้าพรขอบคุณมากค่ะสวัสดีขอบคุณมากค่ะป้าพรลูกน้องสาวลูกสาวตัวสวยมากเลยนะคะคืออยากไม่อยากให้ลูกไม่อยากให้คนไทยตกข่าวสารด้วยนะเวลาเราไปเสพเสพข่าวอุ๋งอิงอะเสพข่าวลูกสาวเราเชียร์ลูกสาวเราก็อยากให้ดูข่าวกันบ้านกันเมืองด้วยพี่รันว่าให้รู้ว่าเอ่อตอนนี้ คนงานต่างด้าวมันจะยึดประเทศไทย <laughs> นะขอบคุณมากกับน้องเกียรติภูมิเพราะฉะนั้นอยากให้รักรักประเทศไทยนะคะอยู่ในกฎเกณฑ์ของประเทศไทยน้องดาวยืนหนึ่งสวัสดีจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเสียงทุกสายค่ะ เอฟ ซี สปปลาวนะ เอฟ ซี สปปลาวคือ เอฟ ซี ที่เอ่อคนที่มาอยู่เมืองไทยอ่ะที่รักที่รักประเทศไทยก็ก็เยอะนะแต่อย่าลืมตอนนี้ก็ต่างด้าวอ่ะหกล้านหกล้านนะหกล้านคนที่อยู่ในผืนที่อยู่ในประเทศไทยจะเป็นคนจีนเออพม่าลาวเขมรกัมพูชาหรือไม่ก็เกาหลีเอ่อจีน เชียงไฮ้ อะไรญี่ปุ่นรวมหมดอ่ะคือหกล้านอ่ะ